แดน อิโตะ นักฟุตบอลเลือดซามูไรวัย 38 ปี สูดดมกลิ่นอายของวิถีชีวิตและเกมลูกหนังมาทั่วเอเชีย จนทำให้เขาเตรียมถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กให้เป็นนักเตะที่ค้าแข้งจำนวนประเทศมากที่สุดในโลก กองกลางตัวรุกชาวญี่ปุ่นมีจุดเริ่มต้นจากการเป็นนักเตะของเวลกันตะเซนไดทีมดังของเจลีก เขามีแฟนคลับอยู่พอตัว แต่เพราะอารมณ์ศิลปินจัดจ้านทำให้เขาเริ่มออกเดินทางท่องโลก โดยอาศัยฟุตบอลหากิน เตะบอลไป เที่ยวไป รวมทั้งหมด 17 ประเทศในเอเชียกับอีก 20 สโมสร หนึ่งในนั้นคือโอสถสภาทีมดังของไทยเมื่อปี 2004 ซึ่งสโมสรปัจจุบันของเขาคือลาวโตโยต้า FC ทีมดังในกรุงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อิโตะเล่าว่าสมัยเด็กๆเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนฮิเดโตชินากาตะ รวมถึงโนบุยุกิไซเซนเพื่อนร่วมรุ่น แต่เพราะไม่สามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้ จึงอาศัยฝีเท้าของตัวเอง เตะบอลไปท่องโลกไป เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศต่างๆ จนค้นพบว่าเขาต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้เกิดขึ้นกับวงตระกูล โดยการถูกบันทึกลง Guinness World Record แทน แม้จะเป็นคนญี่ปุ่นที่เคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัย แต่เพราะได้รู้ได้เห็นผู้คนมาทั่วเอเชียทำให้เขากลายเป็นคนเรียบง่าย เข้าถึงทุกวัฒนธรรม จึงไม่แปลกที่จะมีใครสนใจนำเรื่องราวชีวิตของเขาไปเรียบเรียงเป็นหนังสือ
I am not quite sure. I'm convincing now. So I don't know whether at the moment he doesn't have a time to write, but maybe in the near future.
อารมณ์สุดติดแสนศิลปินแบบสุดโต่ง ละทิ้งวิถีอาชีพนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ข้างหน้า มาเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์ผู้เตรียมถูกบันทึกว่าลงเล่นให้ทีมจากหลายประเทศมากที่สุดในเอเชีย บน Guinness World Record ทำให้แดน อิโตะคือ The Top Man ตัวจริง
I cannot play national team, but I want make history.